เย้และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกลับๆในจังหวัดระนองครับเส้นทางที่เราผ่านมา โหด โหดโหดโหดมากโหดมาก เดี๋ยวบังพาไปดูน้ำตกนะฮะกว่าที่เราจะเข้ามาถึงนะฮะเรามากับรถ อีซูซุโฟวิน สี่คูณสี่นะครับ เกียร์ออโต้ มาดูกันว่าน้ำตกมันสวยขนาดไหน เส้นทางที่เราไปมันลำบากขนาดไหนครับ ไปดูครับ
เพราะ Isuzu Spark คันนี้มันออกแบบมาเพื่อการลุยที่แท้จริง ด้วยเครื่องยนต์อันทรงพลัง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่มี Rough Terrain Mode ให้เลือกอีกด้วย เรียกว่า ถ้าถนนมันโหด บังก็ยังยิ้มเฉยๆ แล้วลุยต่อได้เลย บังบอกเลยนะพี่ๆ คันนี้มันไม่ใช่แค่รถขนของ แต่มันคือเพื่อนคู่ใจสายลุย จะทางไหนก็ไปได้หมด ใครกลัวเละ กลัวติด กลัวไม่รอด บังไม่กลัวนะพี่ๆ เพราะบังมี Spark สี่คูณสี่ รถ Isuzu Spark โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้ พร้อมลุยทุกเส้นทางครับพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลน ทางชัน หรือทางที่เต็มไปด้วยก้อนหินขรุขระ รถก็ยังยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจ
ดูครับดูครับเส้นทางที่เราจะไปหาน้ำตกกันครับผมไม่รู้น้ำตกชื่ออะไร แต่นี่ครับทางยากมาก เราต้องค่อยๆ ไต่ขึ้นไปนะครับเส้นทางขับขึ้นภูเขานะ เรามากับรถอีซูซุโฟวิน ตอนเดียวครับผมตรงนี้หายห่วงครับเรามีระบบ Rough Terrain Mode มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หายห่วงครับลุย โอ้ อันนี้มันในป่าแล้วนะครับ เรามาในป่าแล้วเนี่ย ทางเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปครับ ไปกันเรื่อยๆครับ เราเริ่มเห็นน้ำตกแล้วครับ โอ้ ดูครับดูครับ ทางโหดแล้วนี่ครับเราอยู่ใน โอ้ ทางจะไปได้หรือเปล่าครับเนี่ยหมุนแคบมากเลยครับ ขอโทษนะครับ โอ้ ทางแคบมากเลยครับ โอ้น้ำตกมันสวยมากครับ โอ้มันสวยมากครับพี่ๆ ดูครับ น้ำตก จุดเช็คอินลับๆในจังหวัดระนองโอ้มันสวยมาก อยากให้มาดูครับมาใกล้ๆครับ น้ำใสมาก มีปลาไหมเนี่ย โอ้ มันน่าเล่นน้ำมากเลยครับพี่น้อง ไปครับ